พักพิงพักแดดบางช่วง สถานีรถไฟอยุธยา อาจจะจอดด้าน เลยสถานีมาฝั่งด้าน ตรงข้ามสถานีหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ฝั่งด้านนู้นเป็นรถขาออกจากกรุงเทพหรือ ส่วนฝาเข้ามันจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีคน มารอขึ้นเยอะเพราะว่าจะเข้าไปทำงานเพราะด้วย มาถึงอยุธยาก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆเกือบ บ่ายสองเกือบบ่ายสาม รถคันนี้ไปถึงกรุงเทพ ประมาณ ผมจำไม่ได้สิประมาณ ผมมาบรรยายใหม่นะครับ น่าจะเป็นบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยประมาณนี้แหละตอนนี้น่าจะถึงเที่ยงแถว อยู่ที่เสียเวลาหรือไม่เสียเวลานะครับ ออกสถานีอยุธยาก็ผ่านชุมทางเล็กๆน้อยๆผ่าน บางปะอินเชียงรากน้อย รังสิตสามเสนตอนนี้จะ ไม่ใช่รังสิตดิรังสิตดอนเมืองผมพูดผิดนะ ขออภัยนี่กำลังจะขึ้นไปที่สถานีดอนเมืองนะครับขึ้น ทาง ยก ระดับรถไฟขึ้นนะครับนี่ครับ คลิปนี้ผมจะมีลงเคยลงคลิปไว้หลายช่วงอยู่นะ ช่วงรังสิตผมมาทีไร ไม่ค่อยได้ถ่ายว่ามันง่วงนอนครับบางที ตัวนี้ถึงดอนเมืองแล้วนะครับ เป็นคลิปแบบบ้านๆนะครับ ถ่ายคลิปแบบนี้ผมอาจจะมีลง แบบเดียวกันเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นคลิปเดียวนะครับไม่ใช่ว่าคลิปแบบเดียวเพียงแต่ว่าคนละวันนะครับผมไปกลับบ้านช่วงไหนผมก็ถ่ายช่วงนั้นนะครับเป็นในปี 2003 นะครับ 2023 พูดผิดอีกแล้วถ้าไม่พูดผิดไม่ใช่อ๊อดไทยบ้านนะพี่น้อง อ๊อด DIY อ๊อดไทยบ้าน เพจ สมหมาย20สมหมายซาวแล้วก็เพจสมหมายแฟนเพจ นะครับ ตอนนี้ก็ลงที่สถานี อะไรแล้วครับ ชานชาลาที่ 7นะครับ พอพูดถึงบันไดเลื่อนนะครับคนแก่บางท่านไม่รู้จักกลัวลง กลัวบันไดเลื่อนนะครับผมไม่ได้พูดว่านะผมเมื่อก่อนผมยังไม่กล้าขึ้นเลยนะครับสมัยแรกๆเป็นเด็กๆบันไดเลื่อนกับคนบางคนเนี่ยกลัวนะ ทีนี้บางทีเขาก็ปิดด้านบันไดไว้นะครับ ต้องพาญาติมาใหม่ต้องให้ญาติพามาด้วย คนไม่กล้าลงบันไดเลื่อน ลิฟต์หรือ ลิฟต์บางคนก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ สำหรับยุคก่อนๆหรือลูกคนแก่ ไม่ใช่ว่าคนแก่แล้วบางคนก็กลัวครับ คลิปนี้ผมก็จะจบลงในช่วงนี้นะครับ สถานีรถไฟดอนเมืองออกไปแล้วครับ ใช่ป่ะ ถ้าผมพูดผิดก็ไปนะครับบางที การบรรยายภาพตามหลังเนี่ยมันก็ ไม่จัดทัดเท่าไหร่สวัสดีครับผม